กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ฮะมาครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเอารถคันนี้ครับเป็นรถอ่าทรงโอนะครับสิบเมตรนะครับเครื่อง เอ เอส เจ็ดร้อยปั๊มลมนะครับหลังจากที่เราส่งรถมอบอ่ามอบรถให้ลูกค้าทาง อยุธยานะครับก็วันนี้ก็จะมา รับรถคันนี้ครับกลับบ้านนะครับ ทีแรกว่าจะให้เขาขับไปส่งที่ แถวหินกองนะครับแต่ทีนี้เขาว่าจะไปตั้งเครื่องสูบน้ำก่อนโอ้โหรอไม่ไหวแล้วครับ <laughs> จะบ่ายสองแล้วครับต้องเอากลับก่อนนะครับผมเพราะว่าทางเราอยู่ไกลนะครับเนี่ยครับไปรับหัวหน้าสอนมาแล้วครับผมเนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณเฮียปะแนมันให้ทิปมา
ขอบคุณเฮียมากครับผม
เฮียเลย
เฮียที่ให้ทิปนะครับผม
ว่าให้ยบาท
อร่อยครับ
โอ้โห ซื้อหาน้อยเวิร์ด <laughs> ซื้อหาน้อยเวิร์ดแล้วห้าร้อย มาครับผมไปดูกันนี้ครับจะกลับถึงไหมจอดประมาณโควิดนะครับโควิดแรกๆแล้วครับ
อืมโอ้ท่าน้อยแล้ว
เนี่ย
ตัดอันนั้นน้ำมึง
เอา ไปไปตัดอย่างห้าน้อยอย่างที่เป็นอย่าง โอ้โห
มันก็เปิดไฟแล้วดิ
เออเข้าใจมันกับสีแซงให้อย่างสิเดีย
แซงตัวมัน รถมันจอด
ไปเดี๋ยวไปดูกันครับผมคันนี้ เดี๋ยว ไปชมครับไปชมที่บางทีอาจ คน อาจจะเพิ่งมาดูคลิปเป็นคลิปแรกนะครับ นี่ฮะผมมู คลิปก่อนก็โอ้โหหลงทางวุ่นวายเลยครับผม ที่จริงเข้าไปง่ายๆเองครับเข้าไปในซอยเดียวแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็เจอแล้วรถ แต่อันนี้ จี พี เอส พาไปมั่วซั่วเลย ไม่รู้มันเกี่ยวกับโทรศัพท์ผมหรือเปล่านะครับสงสัยอยากได้ใหม่ครับ
มันโล
ไป
โทรศัพท์มันโล
ใกล้ถึงแล้วครับไปเดี๋ยวเขาตั้งลำให้ยัง โอ้เขาออกมาจอดข้างนอกแล้วเอ้า
มันเย็นเนี่ยวะ
งานมันคือทรง คืออยู่วะ เวลามาจอดข้างนอกคือทรงงามอยู่วะ มาเบิ่งใกล้ๆ <laughs> สีมันจางครับสีมันไม่ค่อยสวยแล้วครับผม ที่นะฮะคลิปก่อนก็จอดอยู่ในโกดังครับ ไปเช็คน้ำมันเช็คน้ำเช็คไม่เช็ค
มันจะไปเช็คยังไงมันเช็คไปแห้งแล้ว
ฮะ
มันจะไปเช็คหรอ
โอ้ก็เช็คเพื่อความแน่ใจเขาตัวน้ำมันมีอยู่แล้วละน้ำนะ แต่น้ำมันน้ำมัน นี่ฮะโอ้ ทรงโอสิบเมตรครับคันนี้ นี่ฮะ ก็จะเอากลับก่อนครับวันนี้ นี่ฮะ มามาดูเขาถอดเครื่องเสียงออกไหม เจ้าชิเบิ้งอย่างเขาเบิ้งแล้วอันนี้นะปิดเลย
โอ้ เงินอะไรสิ
เบิ้งน้ำมันไหมเขาบอกเบิ้งน้ำมันอันนี้เขาเช็คเรียบร้อยแล้วคอยเช็คเมื่อเช้านี้เรียบร้อยแล้วก่อนสตาร์ท โอ้โหนี่ครับ เครื่องเสียงนี่โอ้โหอย่างสวยเลยนี่พวกนี้ออกหมดนะ เครื่องเสียงนี่คือเปิดได้อยู่นะครับแต่เสียงทุ่มไม่มีนะฮะ เพราะว่า นี่ฮะเขาถอดอันนี้ออกครับ สามหมื่นกว่าบาทนี่ฮะตู้ลำโพงสองดอกนะครับ นี่ฮะเขาขอนะฮะแต่เปิดเสียงได้เหมือนเดิมครับ นี่ฮะ ภายในก็สะอาดดีครับรถจอดนะแต่ภายนอกไม่สวยครับภายนอกสีมันสีแดงแล้วมันจางครับ นี่ฮะ ยังอยู่ครบครับ นี่ฮะเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยครับห้าเกียร์ตัวนี้นี่ฮะ คันนี้ เดี๋ยวผมลองอ่า ดูก่อนนะครับยังไม่ถอดนะครับเครื่องเสียงนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับถามมาเหลือเกินเครื่องเสียงขายเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับมัน ผมเล่นไม่เป็นนะครับต้องมาดูเองนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ทันเขาแล้วครับเพราะว่าเขามาบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจมาดูเครื่องเสียงแต่เขาก็มาเห็นอย่างนี้เขาก็ซื้อไปนะครับ อันนี้เบาะรถตู้ <laughs> มาตกแต่ง สวยดีครับ โอ้โหเชฟโรย แคปซิว่า นี่ฮะมา เช็คไปไงน้ำมันไม่ต้องเติม ฮะ
สองนิ้ว
สองนิ้วโอ้ฮอนเฮือน
สองพันห้าแล้วฮอดเงิน
โอ้ยเครื่องเฮดเจ็ดร้อยอย่างจะไปฮอตสองพันห้า
ว่า
นี่เขาชื่อว่าบอกเขาชื่อว่าลักรถเด้ยังไม่ได้บอกคน นะฮะทะเบียนขาดสองปีนะครับให้เฮียแกไปตอดไปเอไปเสียภาษีย้อนหลังแล้วก็แจ้งจอดนะครับ อ่ะสไปได้แฮะเบิ้งด้วย โอ้โห เบรกติดฟรีนะครับตัวนี้ อี เอช เจ็ดร้อย ร้อยหกสิบแปดแรงครับ อ่าเป็นปั๊มลม เป็นปั๊มลมตรงรุ่นนะครับไม่ใช่ปั๊มลมสายพานนะ ตัวนี้นะ อ่ะ อ่ะพร้อมออกเลยพร้อมเลยออกเลย นี่ฮะ แต่ผมว่าน่าจะขับดีอยู่รถคันนี้นะ แกเป็นบริษัทวิ่งโรงงานครับนะฮะบริษัทบานเย็นนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นรถตู้หมดแล้วครับ เอาไปนะฮะน่าจะพี่เขามั้ง นะลูกชายมั้งครับเพราะว่าพ่อเขาไป พอดีมันแล้วเร็วครับทางบน พอดีทางบนแล้วเร็วกันเลยอ่ะ มันสีคำย้ามันคำ น้ำมันไหลเนาะ นี่
นี่ได้เบิ่ง
ครับฮอดใส่ เออปั๊มใกล้ๆ โอ้ถังน้ำมัน ว่าเริ่มเทิมเลย นะฮะไฟไฟเลี้ยวไฟหน้า ไฟหน้าเป็นไงไฟหน้า ไฟหน้า อะไรระบบอ่า ระบบเสียง อ๋อไฟหน้า อันนั้นมันเป็นไฟตัดหมอก
ประมาณสามนิ้ว
สามนิ้ว ไฟหน้า อาป่ารีวิวให้วันนะแถวนี้ ผมนึกว่าจะเป็นคน พูดภาษากลางนะครับแต่อันนี้เขาเป็นพูดลาวหมดเลยนะครับโอ้บ้านเดียวกันตัวนี้ว่าสัน โมแมนว่าสันแถวนี้เขาพูดลาวนะครับแต่พี่เขาเป็นคนมุกดาหารนะครับเนี่ยมาเป็นเขยฮะไม่เป็นเขย นะฮะอารีวิวครับให้เจ้าของรีวิว ไฟเลี้ยวออกครับ ไฟเลี้ยวแต่ไฟหน้ายังไม่ออกครับ มันสองโมงแล้วครับเดี๋ยวมัน ต้องได้ใช้ไฟแน่นอนแล้วครับ อ๋อโอเคโอเค ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว แจ่มจริงกระดิ่งแมว บานเย็นครับกระจกแตกโอ้ไฟหลี ไฟตัดหมอกออก daylight มีไหม daylight ออกออกออก สิไปเบิ้งให้หยังเจ้าคอยเบิ้งให้ คุยแต่โทรศัพท์ <laughs> ให้ก็ฮัดธุรกิจ
ที่หาผู้สาวดิ
เออ อ่าเสร็จแล้วเดินหน้าเต็มกำลังเลย ตัวนี้ห้าเกียร์ห้าเกียร์เด้อ
เกียร์หกเกียร์ถอย
เดี๋ยวบอต้องอ่า
เอาพัดลมปิดอยู่นะ
อืม เนี่ย โอเคเค้กแคร์ครับมาคอยชมครับวันนี้เราจะถึงบ้านกี่โมงนะครับหรือว่าจะขับไม่ถึงเลยนะครับมันเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับคันรถนะครับรถเก่ามันไม่เหมือนรถใหม่นะครับ ขนาดรถยัง คันละสามสี่แสนห้าแสนเขายังมีจอด ตามท้องถนนนะครับมันต้องมีเสียนะครับเพราะเนี่ยของพวกนี้นะฮะ เรามาคอยชมครับว่าจะถึงบ้านกี่โมงนะครับ หรือว่าถ้า อาการหนักหรือว่ายังไงนะครับมันบอกไม่ถูกนะครับรถนะฮะ ของ พวกเครื่องยนต์นี่มันไม่แน่ไม่นอนนะครับผม เราบอกว่าเห็นว่าดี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 นี่แต่มันอาจจะเป็นช่วงที่มันสึกมีชิ้นส่วนไหนที่มันสึกออกไปนะครับ มันบอกไม่ถูกนะครับ ต้องคอย <coughs> ชมติดตามนะครับรถพวกนี้เราต้องซื้อรถเก่านะครับทุกค้าทุกขั้นนะฮะต้อง ต้องเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ต้องคิดว่ามันเป็นรถเก่านะครับเราไม่ได้ขายรถใหม่นะฮะ ว่าของทุกอย่างก็ตามที่ผมก็ อย่างน้อยๆก็ต้องบอกจุดเสียนะครับรถ ส่วนมากผมจะบอกจุดเสีย ซะเยอะกว่านะครับ ว่ามัน ถ้ามาขับมาส่งแล้วมันมัน มันแบบว่ามันจบนะครับผมเพราะว่าลูกค้าเขาเห็นแล้วที่เสีย พอเราตีไปแล้วตีรถมาแล้วนะฮะ ลูกค้าก็ตีไม่ได้ครับเพราะว่าเรา ตีมาให้แล้ว <laughs> อันเนี่ย เนี่ยฮะ อันเนี่ย <laughs> อุ้ย ขักเลยเลย ลมหัวเลยยากอยู่เลย อันเนี่ย ป๋าไอ้บ่ต้องแจ้งจอดซื้อๆเลยบ่ต้องโอนนะครับเอ้ยบ่ต้องย้ายเด้อ
ฮะ
แจ้งจอดซื้อบ่ต้องย้าย
แจ้งจอดที่ซื้อ
ครับแจ้งมเจ็ดเก้าซื้อบ่ต้องย้ายไปจังหวัดไหน
อ๋อ
นะครับเพราะว่าบ่รู้ว่าเขาสิลงจังหวัดไหนนะ แล้วก็เอกสารถ้าครบแล้วยัง ถ้าป๋าแจ้งจอดเสร็จแล้วก็ยังโทรไปหาเรื่องเอกสารเดี๋ยวสินั่น
อืมเดี๋ยวให้น้องสาวคุยคุยกับโตเนาะ
บอกอีกเถอะ ครับ ครับ
เออพอ
มันยังไง โอ้โห <laughs> นึกว่าเขียด น่าเสียงเขียด <laughs> ไปไปไป
อ่าไม่มีของดีภายใน
อันเนี่ยตัวจาม
เออ ยางเปิดได้เติมยางก็ได้ตัวนี้เด้อ
ฮะ
ยาง
โอ้ถือว่าโอเคครับผมเป็นอย่างโอ้โหควันขาวครับจอดนาน
ยางนะนะ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไปครับผมกลับแล้วครับผม
ครับผม
เดี๋ยวมีอย่างไรโทรหาครับผม ครับ ไปตามครับตามหัวหน้าสัน โอ้ย นึกว่ารถขายปิ้งไก่ครับ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเด็กน้อยโบกซื้อปิ้งไก่ด้นี่ เนี่ยรถจอดนานครับไม่รู้ว่า มันจะจางไหมครับเดี๋ยวรอดูสักพักนะครับว่ามันจะ ควันมันจะ จางเหมือนรถที่ผมมาส่งไหม คันที่ผมมาส่งก็รถจอดนานมันก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันนี่นะครับ สตาร์ทพอเครื่องมันทำงานแล้วก็ ควันเยอะครับควันเยอะแต่พอขับได้สักประมาณ ยี่สิบโลนะฮะยี่สิบโลก็ควันเริ่มไม่มีนะฮะ คันนี้ไม่รู้จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะแต่ตอนไม่เร่งเครื่อง ก็ไม่มีควันนะครับแต่พอเร่งเครื่องแล้วก็นะฮะเริ่มควันดำแล้วครับ ตอนแรกๆก็ควันขาวตอนออกมานะครับตอนออกจากบ้านนะครับตอนนี้ก็เริ่มควันดำแล้วนะครับไปมาครับผมติดตามชมครับว่าจะถึงบ้านไหมครับคันนี้ นี่ฮะ ก็ขอภาวนาให้ถึงนะฮะโอ้โห แต่นตักหน้า โอ้ยแต่งงามแต่ว่าแต่งมาคืออีซูเลยอ่ะ โอ้โห หัวอีแตนเฉยๆนั่นน่ะ หัวการเกษตรแต่ <laughs> มีแต่หัวเลยการเกษตรอะนอกนั้นโอ้โหเป็นรถบรรทุกดีๆเรานี่เองนะฮะคันเมื่อกี้นี่ <laughs> มา คอยชมครับ คันนี้ เนี่ยฮะพอ จะมาถึงหินกองนะครับใกล้จะถึงหินกองแล้วควันก็ เริ่มจางแล้วนะครับ นะฮะควันไม่ค่อยมีแล้วนะฮะควันเริ่มจางแล้วครับควันดำปกติแล้ว เวลาเร่งก็ดำปกติครับควันไม่เยอะตอน เหมือนสตาร์ทที่แรกมาออกจากบ้านเขาที่แรกๆนะครับ <coughs> เนี่ยฮะ ก็สาเหตุก็น่าจะเป็นพวกน้ำมันมันค้างปั๊มนะฮะค้างปั๊มค้างสายมันเก่าอย่างนี้ครับมันมี อ่ามีหลายปัจจัยนะครับก็ น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับน้ำมันมันเก่านะครับมันก็เลยจอดนานมันก็เลย เครื่องมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ นะฮะมันก็เลยเผาเผาไหม้ไม่ สะอาดนะฮะน่าจะเป็น แบบนี้หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ลองคอมเมนต์มาดูครับเป็นสาเหตุจากจากอะไรนะฮะนะฮะเครื่องพวกรถจอดนานๆนะครับเป็นควันขาวนะฮะควันขาวควันเยอะนะฮะ สตาร์ทที่แรกๆเร่งเครื่องที่แรกๆนะครับ เนี่ยก็มีควันครับควันดำนะฮะควันดำก็ ก็ พอได้ครับพอได้เครื่องเครื่องพอได้อยู่แต่เครื่องตัวนี้ก็มีไอแบบ มองจางๆนะครับถ้า ใน ในโทรศัพท์เราดูในโทรศัพท์อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามัน มันจางนะฮะแต่มองด้วยตาเปล่าอย่างนี้มันก็จางนะครับเครื่องตัวนี้ เอช เจ็ดร้อยครับ นี่ฮะ ซูมเข้าไปนะครับ นี่ฮะ มาครับผมเดี๋ยวมาคอยชมครับว่าจะมีเหตุการณ์ อันไหนน่าตื่นเต้นนะครับถ้าไม่มีตื่นเต้นก็ไปเจอกันที่บ้านเลยนะฮะแต่ตอนนี้ผมสังเกตดูนะครับยางครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะยางฝั่งขวานะฮะ ข้าง ไอ้ ล้อนอกนะครับเห็นไหม มันกินยางไม่เสมอกันนะครับยางมันรั่วครับ <laughs> คันนี้นะฮะยางกันรั่วครับยางมันรั่ว นี่ฮะไปครับผม ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับตัวนี้เดี๋ยวไปคอยชมครับว่าจะมีเหตุการณ์อันไหนน่าตื่นเต้นไหมหรือว่าถ้าไม่มีก็ไปเจอกันที่บ้านนะครับว่าจะถึง บ้านกี่โมงนะครับ วันนี้นะฮะ ออกจากบ้านเจ้าของรถ สองโมงตรงครับตอนนี้ก็อยู่สองโมงยี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวเราจะถึงบ้าน กี่โมง นะฮะอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่หินกองครับใกล้จะถึงหินกองแล้ว นะครับผมคอยติดตามชมครับ